พอดีๆครับยิ้วงามจับเข้ามาแล้วจับเข้ามาแล้วจับเข้ามาแล้วจับจี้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 เอาไปเอาละเพชรยิ้วงามต้องหนีแล้วตอนนี้ขุนแดนทองอัดขึ้นมากึ่งลำเหือขุนแดนทองอัดขึ้นมากึ่งลำเหือจับหางวันไว้จับหางวันไว้ขึ้นไปแล้วขุนแดนทองขึ้นไปแล้วเพชรยิ้วงามหนีเพชรยิ้วงามหนีหนีไปแล้วเพชรยิ้วงาม
โอ้
งานนี้งานยากกว่าจะได้ขุนแดนทองไปยอมขุนแดนทองไปยอมเอาแล้วจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้จี้จี้
ว่าแล้วก็เข้าสู่
เส้นชัย
สพทงสีสีชมพูแห่งแล้ว